สวัสดีครับ ผมเต้ซี้ปึ๊กครับผมสำหรับใครที่อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ผมเต้ซี้ปึ๊กยินดีให้คำปรึกษาครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ถ่ายทำหรือว่าตัดต่อ ผมยินดีให้บริการในราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทต่อคลิป ฟังไม่ผิดหรอกครับผม 2,500 บาทต่อคลิป ให้บริการไลฟ์สด Facebook นะครับผม และยังให้บริการเซตอุปกรณ์สำหรับการไลฟ์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ต่างๆ นานา ด้วยงบประมาณที่คุณสามารถควบคุมได้นะครับผม สามารถจะติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับ 081-910-9819 หรือ ID Line ตามข้างล่างนี้เลยครับผม หรือจะ inbox เข้าในแฟนเพจ Facebook ซี้ปึ๊กได้เลยนะครับผม ผมยินดีให้บริการครับผม